สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังภันเต พุทธปูชยะ วัสสะคะตัง ปะทีปัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต อิมัง วัสสะคะตัง ปะทีปัง ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญจะ มาตาปิตุ อาทีนะจะ เปตานัง สพเพสัญจะ เทวตานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนพรรษา เล่มนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดา สายโลหิต มิตรสหาย ที่ล่วงลับ ไปยังปรโลกด้วย กับเทพยดา ปวง สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ความอยากได้เด้อ ทุกคนเด้อ ถวาย ถวาย ถวายเนาะ เอาไปโอเคนะ นี่วางเลยครับ เดี๋ยวเนาะ
ได้ครับ
ความอยากเด้อ ก่อน สาธุ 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 สัมปะปริจฉามิ เอวัง โหนตุ ติ และในวันนี้ก็เป็นวันดี ซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา บัดนี้ก็ได้มีคณะศรัทธา นักเรียนโรงเรียน อนุบาลวังดิน และคณะผู้บริหารสถานศึกษาคณะครู ก็ได้ปากันตกแต่งน้อมนำมายังพระบุพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้น้ำหยาดในตานวัตถุสังฆทานและปัจจัย และมาร่วมถวายเทียนพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ไว้ในพรรษานี้ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลทั้งหลายมวลฝูงนี้จงติดตาม ของท่านไปตั้งแต่ชาตินี้และชาติหน้าและชาติต่อๆไปและขอคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าวัดเจ้าวาคุณครูบาอาจารย์เจ้าแม่จามเทวีคุณมาดลมาดาลมาปกปักรักษา ให้คณะครูและนักเรียนทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละนสารสมบัติยิ่งๆขึ้นไปปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นบุญกุศลส่วนหนึ่งก็ไปแผ่ไปถึงเทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาตนตัวของท่านทั้งสัพพทิตาตามกามาวาจาที่ทั้งท้าวทั้งสี่ทั่วโลกา ทั้งอินตาพรหมยมราชทั้งผู้นาคนางปาลาเลสวนก็เกิดไม่เกิดบรรพบุรุษสตรีของท่านและไปแผ่ไปถึง เจ้ากรรมนายเวรของท่านตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตามก็จงมารับอนุโมทนาบุญกุศลในวันนี้ บุญกุศลส่วนหนึ่งก็อุทิศไปหาญาติสนิทมิตรสหายของท่านที่ได้ละสังขารไปแล้วท่านทั้งหลาย ได้ละสังขารได้นำวิญญาณไปตกค้างอยู่ที่หนใดหรือได้กลายเป็นเปรตเป็นผีทุกข์ลาลีลำบากย่านเข้าอยากอย่างอั้นก็ดีก็ขอบุญกุศลทั้งหลายมวลฝูงนี้ จงยกจากที่ร้ายพ้นภัยไปอยู่ที่ดีหากว่าอยู่ดีแล้วไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นใดชั้นหนึ่งก็ดี ก็ขอให้มีอาสนะปราสาทราชมณเฑียรให้สุขเสถียรยิ่งขึ้นไปที่ท่านถวายเป็นทานเป็นพระราชานไปหน้าก็ควรไปเกิด ที่ประเสริฐคือนิพพานขอมีกายะอินทรีย์งามผุดผ่องพ้นจากห้องเขาพยาสิ่งหลายหลากประการอย่าได้ไปผ่านเข้ามาขอวิญญาณมงคลอันประเสริฐนำไปเกิดที่ดีเข้าของดีหลายหลากมามากนานา ชีวิกายามีพร้อมพรั่งดังพุทธคาถาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กล่าวไว้ว่า
ดังๆเลยเด้อ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปาติอิชิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันทโสยถามณิโชติระโสยถา อายุวัตโกธนาวัตโกสิริวัตโกยสวัตโก ภละวัตโกวนาวัตโกสุขาวัตโกโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาจันตุกุปาตวา อันตรายปีวินาศสันตุตเตสัสสะสยสิทธิธนังลาภังสุทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตาวาสาจะอายุจสีวาสติภวตุเต สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ไปที่วัด